สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการทีวีภูมิภาคไทย พี บี เอส ทีวีจออีสาน พบกันเป็นประจำทุกวันพุธเวลาบ่ายโมงครึ่งเช่นนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้ก็ตรงกับวันออกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดที่สองของเดือนกรกฎาคมแล้วนะคะ ซึ่งอาจจะมีคุณผู้ชมหลายท่านที่สามารถหาซื้อลอตเตอรี่ได้ในราคาใบละ แปดสิบ บาทค่ะ แต่ในความเป็นจริงแล้วนะคะ ผู้ค้าเร่ลอตเตอรี่หลายรายค่ะ ยังไม่สามารถจำหน่ายลอตเตอรี่ได้ในราคาใบละ แปดสิบ บาทนะคะ เนื่องจากอ้างว่านะคะ ต้นทุนยังคงสูงอยู่ค่ะ ไปติดตามค่ะ โต๊ะให้บริการพ่อค้าวางจำหน่ายลอตเตอรี่พร้อมติดป้ายราคา แปดสิบ บาทอย่างชัดเจน บริเวณหน้าทางขึ้นอาคารศาลากลางจังหวัดขอนแก่น ถูกทิ้งให้ว่างเปล่า พบเพียงผู้ค้าเร่ไม่กี่รายที่นั่งอยู่บริเวณทางขึ้นบันได และยังจำหน่ายลอตเตอรี่ในราคาใบละ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาท จากการสอบถามผู้คนในละแวกนี้ทราบว่า วันแรกของการตั้งโต๊ะ มีพ่อค้านำลอตเตอรี่มาวางจำหน่ายในราคา แปดสิบ บาท เพียงเจ้าเดียวเท่านั้น
มีอยู่ครับมามาขายหมู่วานครับกับมื้อนี้เขาเขาบ่มาครับดีครับ เพราะว่าส่วนมากเขาก็มาถ้าซื้อลอตเตอรี่ใบละแปดสิบบาทที่ศาลากลางจังหวัดทุกทุกเที่ยเขาก็มาถามอยู่ว่าเห็นเขามาตั้งแผงมื้อใดบ่มันก็มีลูกค้ามาซื้อเยอะด้วยครับ แต่เพราะว่ามันประกาศทางคสชกับประกาศว่า จะมาซื้อลอตเตอรี่ถือที่ศาลากลางจังหวัดขายใบละแปดสิบบาทนะศาลากลางจังหวัดเขากับบางคนเขาก็มารอกับมีแต่พวกยี่ปั๊วหรือทางจังหวัดเขาสิหาคนมาขายจังซี่มันสิเป็นการดีของผู้บริโภคมากกว่า ถ้าให้คนส่วนมากเขาครับแม่นพวก รี่ขายจังซี่ก็เห็นใจเพิ่นอยู่ดอกเพิ่นก็รับมาแพงกับใบละเจ็ดสิบห้าบาทเขาก็ว่าแปดสิบบาทเพิ่นก็ได้ห้าบาทเพิ่นก็บ่คุ้มกับค่ายาง อ่าลางคนก็ได้มาสามเหลี่ยมจังซี่ ก็บ่ได้หลายสามเหลี่ยมก็ใบละห้าบาทก็ได้ตรงพันห้าพันห้าขายต้องสิบกว่ามื้อก็บ่ถึงมื้อละสองร้อยซ้ำครับ มันก็ประมาณนั้น
ผมซื้อหนึ่งร้อยบาทครับ
ในส่วนของมุมมองของพี่เองที่เป็นผู้บริโภคเนี่ยตรงนี้พี่มีความคิดเห็นไงคะพี่
ในความคิดเห็นเมื่อไปเทียบกับราคาที่เขาประกาศให้ราคาแปดสิบบาทแล้วครับ มีความคิดเห็นว่าซื้อขายเนาะ คนที่ซื้อมาก็ต้องหวังกำไรนะครับก็เป็นราคาที่ต่างกันไม่มากนะครับสำหรับอีกส่วนต่างกันที่ยี่สิบบาท แต่ยี่สิบบาทนี่สำหรับถามผมในใจผมเต็มใจที่จะให้ซื้อร้อยหนึ่ง
เขาก็จะขายประมาณ เก้าสิบกว่าบาทขึ้นไปอ่ะ เก้าสิบถึงร้อย บางทีถ้าถ้าเรียกดังก็ประมาณร้อยสิบอย่างเงี้ย เอ้ยขายแปดสิบเขาคงคงไม่ขายนะ เขาคงขายไม่ได้หรอกแปดสิบเขาคงขายมากกว่าแปดสิบขึ้นไป อย่างต่ำสุดก็น่าประมาณเก้าสิบขึ้นไปอ่ะเคยไม่เคยซื้อแปดสิบแปดสิบซื้อไม่ได้ ไม่มีขายยังยังไม่เจอแต่แต่เพิ่งประกาศยังมีป้ายมีอะไรติดแต่ประกาศแต่ยังยังไม่ได้เคยซื้อแปดสิบผู้ขายยังไม่มีราคาแปดสิบยังไม่มี
บุญเลี้ยงพันสนิทยึดการขายลอตเตอรี่เป็นอาชีพเสริมไปพร้อมๆกับการขายผลไม้บริเวณทางขึ้นอาคารศาลากลางจังหวัดขอนแก่นเป็นเวลานานกว่า ห้า ปีค่ะและเดินเร่ขายลอตเตอรี่ให้กับเจ้าหน้าที่ภายในหน่วยงานราชการในแต่ละชั้นแทนการเดินจำหน่ายตามสถานที่อื่นๆ ซึ่งลอตเตอรี่ที่รับมาจำหน่ายจะเป็นเลขชุดและจำหน่ายในราคาใบละหนึ่งร้อยบาทซึ่งเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลชุดนี้อาจจะเป็นงวดสุดท้ายที่เธอจะจำหน่ายเพราะสู้ราคาต้นทุนไม่ไหว
เฮาไปเรียกเลขงามมากะแม่บ่มาหลายแม่ย่านขายบ่เบิดมันเพราะว่าเพิ่นประกาศแปดสิบเนาะจ้ะแม่เอามายี่สิบกว่าชุดนึง แต่เก่าเสามาหลายกว่านั้นอยู่
เขารับมานี่ชุดละเท่าไหร่คะ
ถ้าเฮาไปเรียกเอาเรียกงามเลขงามมันก็สิแปดร้อยจ้ะแปดร้อยห้าสิบถ้าเลขติดศูนย์ก็สิหกร้อยห้าสิบเจ็ดร้อยจังซี่ล่ะจ้ะ มันสิมีหลายอันจ้ะ ช่วงนี้เนาะจ้ะมันใบละเจ็ดสิบกว่าแม่เอามานี่มันเลขงามเนาะมันสิเจ็ดสิบแปด
เจ็ดสิบกว่าบาทนี่คือมาจากต้นคือจากวังสะพุงเลยบ่คะ
จ้า จากวังสะพุงจากเจ้ามือใหญ่จะไปเรียกเอาเลขงามๆแต่ว่าถ้าเลขติดศูนย์นี่ก็สิเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเท่าใดบุเพิ่นเอามานั่นน่ะจ้ะมันสิกลัวไปอยู่
จังเลขชุดจังเสียค่ะในของแม่เองนี่แม่ขายในราคาจากบาท
แม่จะขายร้อยหนึ่งจากงวดนี่จ้ะแต่เก่านี่แม่ขายร้อยยี่สิบเลขงามๆนี่บัดนี้ขายบ่ได้เลยจ้ะแปดสิบมาตีแม่ก็เลยได้ขายร้อยเดียวพอได้เงินคืน
ค่ะหรือ
งวดหน้าเช้าขายค่ะค่ะค่ะเพิ่นลดลงกว่านี้ก็สิขายให้อยู่จ้ะ ถ้าได้ใบละสิบกว่าบาทก็สิพออยู่ได้เด้จ้ะบางคนก็ได้เช่าบ้านอยู่เด้จ้ะไหนสิค่าเช่าบ้านซื้ออยู่ซื้อกินถ้าได้ใบละสองบาทอยู่บ่ได้จ้ะ ไปบ่ได้จ้ะ
ไม่ต่างจากพ่อค้าแม่ค้าเร่ขายลอตเตอรี่รายอื่นๆที่ยังคงจำหน่ายลอตเตอรี่ในราคาใบละ เก้าสิบ บาทต่างบอกว่าต้นทุนที่รับมาจากยี่ปั๊วอยู่ที่ใบละ เจ็ดสิบห้า บาทหากต้องขายในราคา แปดสิบ บาทจะไม่คุ้มค่ากับการเร่ขายซึ่งสอดคล้องกับข้อมูลจากยี่ปั๊วรายหนึ่งที่บอกว่าทางร้านรับลอตเตอรี่โดยตรงจากกองสลากในราคาเล่มละ เจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบ บาทและขายตรงต่อพ่อค้าเร่ในราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้น
เจ็ดพันห้าเพราะว่าเรายังไงล่ะเราเป็นตัวแทนอยู่แล้วเราจะไปขาย มากเกินไปก็ไม่ดีถูกไหมมันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีแต่ทีนี้ในลักษณะคนที่เขารับไปขาย ก็น่าเห็นใจเขาอยู่กว่าเขาจะขายได้เนาะบางทีขายหมดก็หมดไปถ้าขายไม่หมดมันก็เหลือเขาเลยต้องขายราคาแพงหน่อย ถ้ามีการช่วยเหลือเขานิดนึงก็ดีค่ะก็คิดว่าแบบเดิมก็น่าจะดีอยู่แล้วนะ แบบเดิมที่เขาทำมา ดีอยู่แล้วค่ะ
เจ็ดสิบเจ็ดบาทครับ
เอามาขายในราคาเท่าไหร่คะ
เก้าสิบบาทครับ
ตรงนี้คืออ่าจุดที่พี่ขายเนี่ยคืออยู่ที่ไหนบ้าง
ก็เดินไปทั่วครับขอนแก่นนะครับเอออันนี้เดี๋ยวนี้ขายได้ห้าใบครับ เดี๋ยวนี้นะถือว่าน้อยครับเกิดจาก ขายสองราคานะครับผมว่าก็ไปแก้อยู่ต้นเหตุครับคือให้ให้ราคาลอตเตอรี่ลดลงครับเหลือหกสิบกว่าบาทตรงนี้ครับให้ราคา โควต้าที่มาครับหกสิบกว่าบาท แต่มาขายแปดสิบ
ลอตเตอรี่หนึ่งเล่มมีอยู่ทั้งหมดหนึ่งร้อยใบค่ะ ส่วนเลขชุดจะอยู่ที่แปดใบต่อหนึ่งชุด สำหรับต้นทุนที่ผู้ค้าเร่เหล่านี้รับมา หากเป็นเลขชุดราคาต้นทุนที่รับซื้อมาจากยี่ปั๊วในตลาดนัดลอตเตอรี่ อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย จะอยู่ที่ชุดละแปดร้อยบาทถึงแปดร้อยห้าสิบบาท และนำมาจำหน่ายใบละหนึ่งร้อยบาท แต่ถ้าเป็นเลขลอตเตอรี่ที่ไม่สามารถเลือกได้ ต้นทุนก็อยู่ที่ใบละเจ็ดสิบห้าบาทแล้วค่ะ การจำหน่ายลอตเตอรี่ในราคาแปดสิบบาท ผู้ค้าเร่มองว่าหากเป็นผู้ค้าส่งนำมาวางขายเองคงไม่มีปัญหา แต่สำหรับผู้ค้ารายย่อยและทุนน้อย ซึ่งมีจำนวนมาก ยังคงไม่สามารถปฏิบัติตามได้ และอาศัยการจำหน่ายให้ได้มากที่สุดจึงจะได้กำไร แต่มองว่าเป็นสิ่งที่ดี หากคอสอชอจะจัดระเบียบเรื่องต้นทุนของลอตเตอรี่ให้เหมาะสมตั้งแต่ต้นทาง ในช่วงลูกอีสานค่ะ เราจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปดูงานศิลปะแนวล้อเลียนที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ซึ่งเจ้าของผลงานนะคะ ได้ใช้การวาดเส้นที่เหมือนจริง ผสมผสานกับการ์ตูนที่เกิดเป็นงานที่มีเอกลักษณ์ค่ะ จากใจที่รักในงานศิลปะและพัฒนาฝีมือตนเองอยู่ตลอดนะคะ ทำให้วันนี้กลายเป็นงานที่สร้างความสุขให้กับตัวเองและคนอื่นได้ง่ายๆ ไปติดตามค่ะ
ภาพลายเส้นแนวเหมือนจริงพร้อมกับลายเส้นการ์ตูนที่น่ารัก เป็นงานวาดเขียนที่หนึ่งถนัดครับ การเน้นสีหน้าแววตาเป็นแบบที่ต้องการวาดให้คือโตแท้ก็เลยกลายมาเป็นเอกลักษณ์ให้ลูกค้าจำมีการเน้นความสะอาดเบิ่งง่ายสบายตา และใส่สีไม่ผสมสีโปสเตอร์เพื่อความสวยงามครับ
สีไม้เนี่ยคือจริงๆแล้วผมก็ใช้สีโปสเตอร์ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ จริงๆแล้วเราสามารถใช้สีโปสเตอร์เนี่ยเกลี่ยให้มันเนียนได้แต่ผมชอบเอาสีไม้มาเกลี่ยมากกว่าครับมันจะดูนุ่มนวลกว่ากันหวานกว่ากันด้วยลูกค้าสามารถที่จะบอกว่าเอา background แบบไหน ท่าทางยังไงเงี้ยบอกได้ ครับแต่โดยโดยส่วนใหญ่เนี่ยผมจะจัดการให้ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับเริ่มจากสเก็ต อ่าสเก็ต ก็เป็นรูป เขาโครงแล้วก็ลงสี ลงสีเสร็จคือผมจะลงมีสองแบบคือลงสี โปสเตอร์แล้วก็ลงสีไม้สีไม้นี่คือลงรอบสุดท้ายรอบหลังคือ ลงรายละเอียดนะครับ แล้วก็เสร็จ
นอกจากงานวาดรูปแล้วหนึ่งยังรับสกรีนเสื้อซึ่งเป็นโลโก้ที่ร้านคิดขึ้นมาเอง ยังโตที่กำลังสกรีนอยู่นี่ก็เตรียมส่งไปจังหวัดชลบุรีตามที่ได้รับการสั่งซื้อผ่านทางอินเทอร์เน็ตครับ หนึ่งบ่ได้เอาเงินมาเป็นตัวกำหนดการเฮ็ดงานเพราะอาจสิเฮ็ดให้บ่มีความสุขกับการเฮ็ดงานได้ เมื่อมีความสบายใจทั้งสองฝ่ายก็เฮ็ดงานออกมาดี
ก็มีลูกค้านะครับ มีลูกค้ามาสั่ง อย่างเช่นแบบว่าสั่ง รูปงานแต่งงานล้อเลียนเพื่อนอ่าแล้วเอาไปให้เพื่อนเนี่ยแล้วผมพอดีผมไปเห็น เพื่อนเขาโพสต์มาให้เพื่อนเขาอีกที แล้วแบบเขาชอบอะไรเงี้ยเรารู้สึกแบบมีกำลังใจอะไรเงี้ยครับรู้สึกอยากจะทำงานเนี้ยต่อไปถ้าเกิดเราลงโพสต์รูปไปเงี้ยเขาสนใจเขาก็จะเข้ามาถามเรา หรือว่าเราก็โพสต์ฝาก ฝากผลงานวาดภาพ ภาพเหมือนภาพล้อเลียนเนี่ยฮะราคาเท่านี้เท่านี้ ลงราคาไปเขาก็จะติดต่อมาเราตัดสินใจเราชอบงานอิสระ เรารักงานที่แบบว่า ไม่มีเจ้านายเป็นเป็นนายตัวเองอะไรเงี้ยครับเลยตัดสินใจ เอ่อ อ่าอะไรนะ เรามีพื้นฐานทางด้านศิลปะมา วาดเขียนเนี่ยเราก็เลยจับจุด ว่าเอ้ยเราจะทำอะไรก็เลย วาดภาพเหมือนภาพเราเรียนเนี่ยครับเราจะต้องรับผิดชอบทุกอย่าง ถ้าเกิดลูกค้าสั่งงานทำไม่ทันอะไรเงี้ยเราต้องรับผิดชอบมันไม่มีคนจะมาคอยช่วยช่วยเราช่วยวาดอะไรเงี้ยครับคือเราต้องรับลูกค้าเอง ส่งงานอะไรเงี้ยครับเองทุกอย่างคุยกับลูกค้าเองทุกอย่าง
สำหรับหนึ่งเนี่ย เขาเขาเป็นคนที่เก่งมาตั้งแต่สมัยเรียนแล้วเป็นคนละเอียดอ่อน งานวิจิตรศิลป์ทางด้านจิตรกรรมทางด้านนี้เขาจะเน้นหนักทางด้าน วาดภาพเขาจะเขาจะมีทักษะ การเรียนตั้งแต่สมัย ตั้งแต่สมัยเรียนป.ตรีแล้วหนึ่งเขาก็ยืนยันตัวเองว่าเขาเป็นศิลปินศิลปินคือทำงานหาเงินเลี้ยงชีพตัวเอง ทำโดยที่ว่าไม่ได้ไปสอบหรือไปเป็นราชการไปทำงาน ตรงไหนเรียนวิชานี้สายทางด้านศิลปะเนี่ยไม่จำเป็นต้องว่าไปเป็น อาร์ติสที่ยิ่งใหญ่หรือเป็นอะไรสำคัญที่สุดก็คือ ความเป็นสามารถใช้ดำรงชีพตัวเองได้เนี่ยผมว่าสุดยอดแล้วครับศิลปิน
หนึ่งในแรงบันดาลใจจากนักวาดในกรุงเทพครับ ได้พูดคุยแลกเปลี่ยนขอความรู้จากการวาดรูป เลยเอามาปรับใส่และพัฒนากับงานเจ้าของ หนึ่งเฮ็ดงานศิลปะทุกชิ้นจากความฮักศิลปะครับ เลยกลายเป็นความภูมิใจ เพราะทุกครั้งที่จับดินสอระบายสีก็สิมีกำลังใจและรู้สึกว่ามีคนถาเบิ่งงาน สิ่งที่ได้รับกลับคืนคือกำลังใจจากคนที่มักผลงานครับ
มีคนมาถามว่า อาอาชีพ วาดรูปเนี่ย มันจริงๆแล้วมีมีญาติมาถามอะไรเงี้ยว่าทำงานอะไรไอ้เราก็ตอบว่าวาดรูปขาย จากที่สีสีหน้าที่เขามองเราว่าเฮ้ยอาชีพอะไรอย่างเงี้ยยิ้มยิ้มพอเราบอกว่าวาดรูปเงี้ยแบบเขาถอดหน้าอะไรเงี้ย อืมเราก็อยากจะบอกว่า เราสามารถทำกระดาษแผ่นหนึ่งเนี่ยฮะกระดาษ เอ สี่ อะไรเงี้ยฮะ สามารถทำให้มันเป็นเงินในหลักร้อยหรือหลักพันได้อะไรเงี้ยฮะ เรารู้สึกว่าเราเราภูมิใจตรงนี้มากกว่าครับ
อืมนั่น
บางคนอาจจะมองว่า มัน เป็นอาชีพที่ อะไรล่ะ ดูเหมือน ไม่ไม่น่าศรัทธาหรือหรือไม่อาจจะไม่ดูดีเหมือนพวกข้าราชการอะไรเงี้ยฮะ แต่เราภูมิใจที่เราได้ทำตรงนี้มากกว่าครับ ในการพัฒนางานนี่คือผมจะหาดูพวกศิลปินที่เก่งๆตามตาม Facebook นะครับเขาจะมีเอ่อเขาจะมีกลุ่มพวกวาดภาพเหมือนภาพล้อเลียน เราก็ไปเข้ากลุ่มเขาเราก็ไปแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน อ่าคนไหนสวยๆเนี่ยเราก็ไปขอเคล็ดลับ ขออะไรเงี้ย ว่าเขาทำยังไง อ่าประมาณนั้นครับ แล้วเราก็ศึกษาแล้วเราก็นำมาใช้กับงานเรา รู้สึกดีนะครับที่ จบมาแล้วได้ทำงานที่ตัวเองร่ำเรียนมา กับพรสวรรค์ที่ เราได้มาอีกทีก็มา เอ่อมาสานต่อ ทำให้เกิดเป็นงานศิลปะ อย่างที่ตัวเองเอ่อใฝ่ฝันว่าอยากจะทำงานแบบนี้ ไม่อยากทำงานโรงงานหรือไม่อยากทำงานที่แบบว่าเป็น เอ่อลูกจ้างประจำอะไรเงี้ยครับเราอยากทำงานอิสระรักอิสระมากกว่า เราชื่นชอบตรงนี้มากกว่าคือได้ทุกอย่างเลย ศิลปะมันสอนการดำรงชีวิตสอนทุกอย่าง ว่าเราควรจะวางตัวยังไงทำตัวยังไง คือจะบอกไงล่ะศิลปะมันมันอยู่ มันเป็นชีวิตเราอะคือมันอยู่ในชีวิตเราอยู่ในชีวิตประจำวันเรานี่แหละ
ลายสกรีนเสือสร้างศิลป์เกิดจากการออกแบบสัญลักษณ์รูปช้างที่คิดค้นขึ้นมาเอง มีความหมายในตัวช้างคือพระพิฆเนศที่คนเฮ็ดงานศิลปะให้ความเคารพนับถือ และศิลป์คือศิลปะที่ใส่เฮ็ดงาน มีการเล่นคำให้แตกต่างจากงานศิลป์ที่รู้จักกันโดยทั่วไป ซึ่งหนึ่งบอกว่ามีความภูมิใจกับงานทุกอย่าง พร้อมที่ใช้งานศิลปะให้เป็นประโยชน์กับตนเอง และสังคมให้หลายที่สุดครับ
และในช่วงออนซอนอีสานค่ะ เราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องครูของคอย ซึ่งเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกนะคะ ที่เกิดจากความร่วมมือระหว่างสถาบันการศึกษาในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ร่วมกับสถาบันวิจิตรศิลป์แห่งชาติ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวค่ะ เพื่อพัฒนาอุตสาหกรรมภาพยนตร์ในประเทศลุ่มน้ำโขงนะคะ และยังเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ไปติดตามชมค่ะ
ทีมผลิตภาพยนตร์จากไทยได้เริ่มเปิดกล้องและถ่ายทำในลาวตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมาค่ะ นับเป็นครั้งแรกของการทำหนังเพื่อการวิจัยด้านภาพยนตร์ โดยความร่วมมือของมหาวิทยาลัยขอนแก่น ร่วมกับกรมฮูปเงา และสถาบันวิจิตรศิลป์แห่งชาติ กระทรวงวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวสปป.ลาว เพื่อพัฒนางานศิลปะร่วมกัน ซึ่งสถาบันการศึกษาในลาวกำลังจะผลิตนักศึกษาด้านนิเทศศิลป์เพื่อเป็นกำลังในการพัฒนาอุตสาหกรรมหนังในลาวค่ะ
ถ้าเจ้าเก่งปานนี้ เจ้าคือบ่มาเป็นครูเลยซะ แล้วเจ้าเดอยากเป็นหยัง ข้อยก็อยากเป็นครูคือกัน อยากเป็นครูญ้อนว่าครูถ่ายทอดความรู้ให้
นะครับ ถ่ายแบบนี้ ถ้าเราต้องการรู้ว่าไอ้ เจ็ดสิบสอง วี คืออะไรดูในบทนะครับ
เป้าหมายของการวิจัยของทีมงานผลิตหนังเรื่องนี้ คือต้องการสร้างหนังที่ถ่ายทอดวิถีชีวิตของคนลาว เพื่อให้หนังสร้างผลกระทบต่อสังคม โดยให้คนดูได้รับรู้ถึงค่านิยม และอุดมการณ์ของวิชาชีพครูในลาว ซึ่งเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาคุณภาพเด็กและเยาวชน
เราก็เลยมาคิด หนังเรื่องนี้จะต้องตอบโจทย์ที่สำคัญก็คือสร้างพลเมืองสู่อาเซียน บุคคลที่มีความสำคัญที่สุดในการมีส่วนสำคัญที่สุดในการสร้างพลเมืองที่มีคุณคุณภาพ เพื่อเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพสู่อาเซียนก็คือครูมันก็เลยเป็นที่มาของการทำหนังเรื่องครู ของค่อย
ครูของค่อยใช้งบประมาณในการผลิตทั้งสิ้นเพียง หนึ่งล้านบาท โดยเป็นงบสำหรับการพัฒนางานวิจัยด้านศิลปะและวัฒนธรรมของมหาวิทยาลัยขอนแก่น ที่ร่วมมือกับกลุ่มทำหนังสั้น และสถาบันการศึกษาที่เปิดสอนด้านนิเทศศาสตร์ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมทั้งได้รับการสนับสนุนจากกรมฮูปเงา ซึ่งมีเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกและดูแลให้การนำเสนอเนื้อหา ถูกต้องเหมาะสมกับสังคมและระเบียบการปกครองในลาวค่ะ
ครูของค่อยเนี่ย เรามันเกิดขึ้นจากการที่คนไทยคนลาวใช้ฐานคิด เรามีประวัติศาสตร์ร่วม คุยกันแบบ เข้าใจเราไม่ได้เอาเศรษฐกิจนำ เอ อี ซี เนี่ยผมว่าจะไปยากแม้แต่เรื่องการทำหนังของเราก็เหมือนกันถ้าเมื่อไหร่เราเอาเรื่องเงินมาคุยกันเนี่ยคุยกันไม่รู้เรื่องมันจะมันจะเป็นเรื่องการเห็นแก่ตัวแข่งแย่งชิงดี
สิ่งสำคัญก็คือว่า มีใจไหมถ้ามีใจก็คือ ลงไปช่วยกันเพราะว่าเราจะคุยกันตั้งแต่ตอนแรกว่า งานเนี้ยไม่มีค่าตัว ไปด้วยกันด้วยใจซึ่งก่อนหน้านั้นท่านท่านอาจารย์นิยมบอกว่า อาจจะกางเต็นท์นอนวัดหรือนอนโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับ คือทุกคนถามว่าไปไหมไปทุกอย่างเราทำเราทำทุกอย่างด้วยใจไม่ได้หวังผลกำไรอะไรเลยแต่ว่าเราต้องการที่จะบอกว่าเนี่ยเราอยากเราอยากยกระดับอาชีพของครูแล้วก็อุดมการณ์ของของครูเรื่องของการศึกษาอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วทุกคนคือคือบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมดเลยที่ไปทำงานหนังเรื่องนี้ครับ
อุปสรรคสำคัญของกองถ่ายคือมีเวลาจำกัดในการถ่ายทำค่ะ เพราะนักแสดงส่วนใหญ่ในหนังเรื่องนี้เป็นคนลาว ที่สละเวลาจากงานประจำมาแสดงโดยไม่คิดค่าตัว การหานักแสดงเด็กๆ ทีมงานต้องขออนุญาตจากผู้ปกครองและโรงเรียน เพื่อให้เด็กๆได้ลาหยุดพักการเรียนค่ะ หนังเรื่องนี้จึงสำเร็จได้ด้วยความร่วมมือของทีมงานทั้งสองประเทศ
หลายๆคนก็คือว่าแหละเนาะก็จะมักความสบาย ถ้าว่าได้มาเฮ็ดเวียกดีมีเงินดีก็เลยเบิ่งข้ามอาชีพของการเป็นครู ฉะนั้นเนาะเรื่องนี้อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ว่าจะสร้างแรงบันดาลใจให้ทุกคนนั้นมาเห็นความสำคัญของการศึกษา โดยเฉพาะก็แม่นการที่ว่ามาเป็นครู อ่าบ่ว่าจะเป็นอยู่ เขตห่างไกลซอกลีกหรือว่าทุรกันดารปานใดก็ตามเนาะแต่ว่าความเป็นครูก็ยังมีความพยายามที่ว่าจะไปศิษย์สอนอ่าเพื่อว่าอยากจะให้ทุกคนได้รับการศึกษาทั่วถึง
อันนี้ก็จะเป็นหนังแนวที่เหมือนให้ความคิดนะคะให้ให้ให้ข้อคิดต่างๆ เกี่ยวกับ วัยรุ่นว่าเออบางทีเราก็ไม่ต้องไปติดชีวิตที่หรูหราบ้างก็ได้ความสุขของเรามันอาจจะไม่ได้อยู่กับสิ่งของหรือว่าเงินทอง แต่ความสุขของเรามันอาจจะอยู่ที่การทำให้คนอื่นเขามีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
กูมีแต่เมา
ในอดีตหนังที่ผลิตขึ้นในลาวจะเน้นสะท้อนอุดมการณ์ทางการเมือง แต่ปัจจุบันอุตสาหกรรมการผลิตภาพยนตร์ในลาวกำลังตื่นตัว โดยในช่วง สี่ถึงห้า ปีที่ผ่านมามีการเปิดรับสื่อบันเทิงจากไทย รวมทั้งการเข้าไปทำหนังของผู้กำกับไทย ได้จุดกระแสหนังรักในลาวให้ได้รับความสนใจมากยิ่งขึ้น และหนังได้ทำหน้าที่เป็นสื่อบันเทิงอย่างแท้จริงค่ะ
ก่อนหน้านั้นเนี่ยมันมีภาพยนตร์ของลาวในช่วงของสงครามนะครับมันมันมัน ได้รับทุนหนังได้รับทุนจาก สหภาพโซเวียตบ้างหนังได้รับทุนจากเวียดนามบ้างส่วนใหญ่จะเป็นหนังที่มันเกี่ยวข้องกับ หนังเกี่ยวกับสงครามนะครับซึ่งถ้ามองในลาวคือลาวเขามองว่าภาพยนตร์เนี่ยณตอนนั้นคือเป็นเป็นเครื่องมือเป็นเครื่องมือในการ ของรัฐบาล แต่เมื่อขยับมาเมื่อสักสามสี่ สามสี่ปีที่แล้วนะครับ สี่ห้าปีที่แล้วก็จะมีสบายดีหลวงพระบางซึ่งต้องเข้าใจว่าณตอนณตอนนี้เนี่ยณตอนนี้เนี่ยลาวเข้าสู่ในส่วนของ ยุคจินตนาการใหม่ก็คือเรื่องของเศรษฐกิจและสังคมนะครับพยายามที่จะปรับ ภาพยนตร์ให้มีความบันเทิงมากขึ้นเพราะนั้นภาพยนตร์เรื่องสบายดีหลวงพระบางก็เลยก็เลยเป็นเหมือนเหมือนกุญแจดอกแรกที่ที่ทำให้ ปลดล็อกหนังลาวเหมือนกัน
ครับผมว่ามันเป็นนิมิตหมายที่ดีของการทำอุตสาหกรรมภาพยนตร์ในลาว เพราะฉะนั้นกระแสทุกวันนี้เนี่ยผมว่าแบบตอบรับดีมากในการตอบรับดีมาก แต่ที่สำคัญครูของข้อยนี่ก็เป็นอีกกระแสหนึ่งที่ที่สอดแทรกเข้ามาและเชื่อว่าก็จะเป็นกระแสที่มีพลังทำให้อุตสาหกรรมภาพยนตร์ลาวเดินไปอย่างราบเรียบสง่างามได้
หนังเรื่องครูของข้อยอยู่ในขั้นตอนการตัดต่อและบันทึกเสียง เพื่อให้เสร็จสมบูรณ์และนำส่งกรมฮูปเงา ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ควบคุมการจัดฉายสื่อทุกประเภทในลาว โดยจะพิจารณาก่อนนำออกฉายครั้งแรก ในวันที่ เจ็ด ตุลาคมนี้ ซึ่งเป็นวันครูแห่งชาติของสปป.ลาว ก่อนที่จะนำมาฉายในประเทศไทยค่ะ
ตกลงบ่ ตกลง ตกลงบ่ ตกลง
และทั้งหมดคือรายการทีวีจออีสานในสัปดาห์นี้ค่ะ หากคุณผู้ชมมีเรื่องราวที่น่าสนใจก็สามารถแนะนำเข้ามาในรายการของเราได้นะคะสำหรับสัปดาห์นี้ดิฉันกัญญารัตน์ ลิ้มอำนวยลาภพร้อมกับทีมงานทุกท่านต้องลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ